เข็มไม่ไปนอนที่อื่น นอกจากข้างๆคุณลิน
ฉันบอกให้ลุกไปไง ฉันไม่อยากนอนกับเธอ
ทำไมคะ นอนข้างๆเข็มแล้วมันทำไม มันทำให้คุณเสียวจนนอนไม่ได้เลยเหรอคะ ถึงจะต้องไล่กันแบบนี้
หยาบคาย เข็ม ออกไปไกลๆฉัน ไปไกลๆที่สุดเลยได้ยิ่งดี ฉันรำคาญเธอมากเลยนะ รู้ตัวไหม
ไล่เข็มบ่อยๆแบบนี้ เข็มก็น้อยใจไปเหมือนกันนะคะคุณลิน คุณลินคงเกลียดเข็มมากเลยใช่ไหมคะ ตอนนี้เข็มไม่มีที่ไปแล้วนอกจากคุณลิน เข็มก็ไม่มีใคร พ่อก็ไม่อยู่ แม่ก็ไม่มี คุณลินรู้ไหม เวลาที่คุณไล่เข็ม มันเหมือนไล่ให้ไปตายแบบนั้นเลยค่ะ
ฉันไม่ได้เกลียดเธอ
งั้น ก็ให้เข็มอยู่กับคุณสิคะ เข็มอยากกอดเมีย เข็มรักคุณลิน แล้วก็รักคนเดียวด้วย